ผมจำได้ยุคสมัยแรกๆเนี่ยมันยังไม่มีการขอใบอนุญาตก่อนในสมัยก่อนนะคุณผู้ชม แล้วทีนี้พอเริ่มมีการขอใบอนุญาตแล้วก็หลายๆคนก็เริ่มตระหนักรู้แล้วก็ตื่นตัวเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะโดนยึดโดรนไปนะครับ
ครับ
กลายเป็นว่าตอนนี้เองหลายคนอาจจะยังคงสงสัยว่าโดรนที่ซื้อมาเนี่ยต้องไปขอใบอนุญาตเนี่ยแล้วมันจะต้องใช้ในลักษณะที่เรียกได้ว่าแบบไหนถึงจะถูกต้องตามกฎหมายครับ
ก็นั่นแหละครับ คือวัตถุประสงค์ในการที่คุณจะขอใบอนุญาตนะคุณต้องเขียนไปอยู่แล้ว
อ๋อมันมีบอก
แล้วทางเออแล้วการบินพลเรือนก็จะพิจารณาอีกว่าเฮ้ย
อืม
คุณเอาอะไรติดกล้องเหรอ
อืมอืมอืม
เออหรือหรือจะติดอาวุธ
ครับ <chuckles> อาๆๆ
อะไรเงี้ย ก็ก็ต้องดูถ้าเอาไปใช้ในบางทีเอาไปเพื่อการเกษตรอย่างเงี้ยไอ้กรณีเพื่อการเกษตรไม่ค่อยมีปัญหาหรอกส่วนใหญ่ก็ญาติให้อยู่แล้วนะครับมันอยู่ที่วัตถุประสงค์ในการซื้อ
ครับ อืม ครับ อืม อ
หรือครอบครองหรือใช้เนี่ยเพื่อวัตถุประสงค์อะไร
ื ม ครับ อืม
ครับ
แล้วสมมุติว่าเป็นการถ่ายภาพอะเป็นบล็อกเกอร์อย่างเงี้ยครับ
อ่ะ
แล้วมันไปติด
ก็ถ่ายภาพก็ได้ไม่มีปัญหาแต่ถ่ายภาพเนี่ยก็สุ่มเสี่ยงคุณอย่าไปละเมิดผู้อื่นเขาแล้วกัน
เออ ครับ ตอนนั้นเองวันที่เกิดเหตุเนี่ยเขาก็กลัวว่าชายคนนี้จะบุกรุกเข้ามาในห้องเขา เขาก็เลยมีการแจ้งตำรวจให้เข้ามาที่เกิดเหตุด้วย ปรากฏว่านิติบุคคลเนี่ยไม่ให้ตำรวจขึ้นมาข้างบนอันนี้ถือว่ามีสิทธิ์ใช่ไหมฮะคือตำรวจเนี่ยจริงๆขึ้นมาได้ไหมครับ
คือ เอ่อเขาเรียกว่าหลักการได้สัดส่วนโอเคนิติบุคคลคุณเนี่ยคุณดูแลความสงบเรียบร้อยแต่เจ้าพนักงานเนี่ยเขามาในฐานะมีผู้แจ้งความขอความช่วยเหลือ
อืม อืม
นะครับและถ้าคุณไม่ให้ขึ้นมาเพราะระบบพวกนี้ตำรวจก็เข้าไม่ได้เพราะมันจะมีประตูล็อกอะไรหลายชั้นใช่ไหม
ครับ ใช่ อืม
ลิฟต์เลิฟนะครับถ้าไม่ขึ้นมาเกิดความเสียหายต่อผู้อยู่อาศัย
อืม
นิติบุคคลต้องรับผิดชอบ
อื
ไม่มีไม่มีสิ่งอื่นที่คุณจะมาต้องต้องมาแก้ตัวได้เลย
ม อืม
เพราะการที่เจ้าพนักงานมาคุณก็ต้องรู้แล้วมีคนเดือดร้อน
ครับ
และเขาแจ้งความไว้ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
มันจะมีสองส่วน
อืม
ความเสียหายส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากผู้กระทำผิด
ครับ
อันนี้เขาต้องรับผิดชอบเต็มๆจะเสียหายเท่าไหร่ก็เรียกได้หมดเลย
อืม ครับ
ความเสียหายอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
เขาเรียกว่าความเสียหายทางการปกครอง
อืม
นะครับอันนี้มันมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับกฎหมายปกครองเพราะเป็นเอกชน
อืม
เพราะนั้นนิติบุคคลที่คุณกระทำอย่างนี้ก็คือคุณกระทำละเมิดสิ่งที่คุณไม่ให้เจ้าที่ขึ้นมาระงับเหตุและเกิดความเสียหาย
ครับ
คุณก็ต้องมีส่วนรับผิดด้วย
การแสดงตัวนี่คือถ้าบางทีอาจจะไม่ได้ใส่ชุดยูนิฟอร์ม อาจจะใส่เป็นเสื้อยืด
อ่ะอย่างนั้นต้องแสดงบัตรข้าราชการครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าดูแล้วเนี่ยมีเหตุต้องสงสัย อย่างเช่นขี่มอเตอร์ไซค์มารถมอเตอร์ไซค์ท่อเสียงดังคือไม่รู้หรอกว่าเขาจะมีสิ่งผิดกฎหมายหรือเปล่า
ครับ
แต่ว่าถ้ามันแสดงออกได้ว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ผิด
ครับ
อันนี้ผิดไม่รู้ว่าผิดพรบจราจรหรือเปล่านะคะ พวกรถแต่งซิ่งแล้วแต่งท่อเสียงดังๆ ทีนี้ผ่านบางทีอาจจะผ่านหน้าเจ้าหน้าที่ไป เขาก็สามารถที่จะเรียกแล้วก็ขอตรวจได้
ถูกต้องใช่ครับถือถือว่าเป็นความผิดซึ่งหน้าและตัวเองก็เห็นแล้วก็สงสัยว่ารถคันนี้น่าจะมีการ แต่งซิ่งหรือหรือใช้อุปกรณ์ส่วนควบไม่สมบูรณ์ไม่ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนด
อืม อืม
ก็สามารถดำเนินการได้
บุคคลธรรมดาทั่วไปเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีวิธีในเรื่องของ เอ่อ การหักค่าลดหย่อน
ครับ
อย่างเช่นใครมีลูก อันนี้บุตรเนี่ยนะคะ
อ่า
ก็จะได้หักค่าลดหย่อนไป แต่นั้นจำไม่ได้แล้วพี่ตั้น
สามคนละหกหมื่นครับ
อ๋อ เดี๋ยวนี้ได้คนละ หกหมื่น
หกหมื่น
คือ
พ่อแม่อีกคนละสามหมื่น
อืมแต่พ่อแม่นี่ต้องอยู่ในข่ายที่เขาไม่มีรายได้ด้วยหรือเปล่าคะแล้วอายุ
ครับ ถูกต้องครับพ่อแม่ต้องต้องต้องไม่มีรายได้ไม่มีไม่ได้ประกอบอาชีพอะไรเงี้ยครับถ้าพ่อแม่มีรายได้ต้องเสียยื่นภาษีด้วยตัวเองก็จะไปหักลดหย่อนไม่ได้
อืม แหม คุณผู้ชมขา จริงๆแล้วเนี่ย
<laughs>
น่าจะเฉพาะเรื่องภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่เราจะต้องเสียในแต่ละปีเนี่ยนะคะ มันน่าคุยนะ เฉพาะแบบเรื่องนี้เนี่ยเราน่าจะคุยกันไม่รู้ว่า
ใช่
อี พี นึงเนี่ยจะอธิบายให้คุณผู้ชมได้เข้าใจหมดหรือเปล่านะคะ
ใช่
แต่อันนี้อธิบายเป็นภาพกว้างๆไปก่อนละกันสำหรับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
จริงๆโบนัสเนี่ยเป็นผลบังคับใช้ตามกฎหมายต้องจ่ายไหมฮะ
เอ่อแล้วทุกวันนี้ได้โบนัสไหมล่ะ
ยังไม่ได้ครับ <laughs>
อ่ะถ้าเกิดไม่ได้ก็แสดงว่าไม่จ่ายได้ดิ
อ๋อก็แค่นั้นเองเออ
ก็ใช่ดิก็ก็
ได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอออย่างนั้นงั้นงั้นนายจ้างเราก็โดนดำเนินคดีเดี๋ยวถ้าไม่จ่ายจริงป่ะเพราะฉะนั้นแสดงว่าโบนัสเนี่ยไม่จ่ายก็ได้
อืมจริง อืม
จ่ายก็ได้อยู่ที่เออเขาเรียกว่าแรงจูงใจ
อืม ครับ
บริษัทที่เขาจะให้
อืม
นายจ้างเนี่ยที่เขาจะให้จ่ายเพื่ออะไรครับเพื่อสร้างแรงจูงใจ
อืมอืม
ในการทำงานให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพไง
อืมอืมอืม
นะครับคือเป็นเป็นแรงจูงใจครับ
ครับแล้วถ้าไม่ขึ้นเงินเดือนอย่างงี้ได้ไหมฮะตามกฎหมาย
ก็ไม่มีกฎหมายห้ามแต่ว่าคุณอืย่าจ่ายจ่ายค่าจ้างต่ำกว่าที่กฎหมายกำหนดกันแล้วกัน
อ ม อืมเท่านั้นเอง
แต่การขึ้นเงินเดือนก็คือแรงจูงใจเหมือนกัน
อืมซึ่งจริงๆแล้วตาม
<laughs>